วันนี้เรามาอัปเดตดวงชะตานะครับท่านที่เกิดในราศีเมษพฤษภสิงห์ตุลพิจิก และก็ราศีมีนกันนะครับว่าในครึ่งเดือนแรกวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคมนี้ดวงชะตาของท่านทั้งหกราศีจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญครับท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคนะครับในช่วงท้ายคลิปครับเรามีเลขมงคลมอบให้กับท่านด้วยเช่นเคยเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันเลยครับและก็ฝากทุกท่านนะฮะช่วยอุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมถ้าท่านต้องการของเสริมมงคลนะครับรวมถึงเครื่องประดับสุดยอดสายมูไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยครับกำไลหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับสำหรับดวงชะตาที่เกิดราศีเมษพฤษภสิงห์ตุลพิจิกและก็มีนต้องบอกว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคมนี้นะครับดวงชะตาของคุณนี่ต้องบอกว่า อะไรที่อึดอัดอะไรที่เศร้าใจนะครับใครที่มีปัญหาคิดลงคิดร้ายหรือเรื่องที่เราคิดมากอยู่นะครับไอ้ปัญหาที่คุณคิดมากเนี่ยไม่เกิดนะฮะต้องบอกเลยนะครับที่เครียดมาตลอดหลายวันเศร้าอะไรไปเนี่ยไม่เกิดเพราะว่ามันเป็นดวงที่แคล้วคลาดปลอดภัยในช่วงนี้เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณไม่ต้องไปวิตกกังวลแล้วไม่ต้องวอรี่แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นเองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณคิดเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะฮะหกราศีนี้นะฮะคือคุณเป็นคนพูดจาค่อนข้างจะตรงโผงผางขวานผ่าซากจึงทำให้หลายคนนั้นเข้าใจผิดคุณได้การพูดตรงนะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คิดหรืออาจจะเตือนคนอื่นด้วยความหวังดีหลายครั้งแต่คุณสังเกตนะครับว่าคุณหวังดีคนอื่นแต่คนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นหรือเขาอาจจะเหมือนกับเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าคุณแบบไปต่อว่าเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้อยากให้คุณต้องระมัดระวังหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของการใช้คำพูดนะครับเพราะว่าคุณเองนั้นเป็นคนที่จริงจังจริงใจครับแต่บางครั้งคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเราหลายครั้งที่คุณเสียนะครับมิตรภาพนะครับเสียเพื่อนหรือว่าเข้าใจผิดกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็เพราะว่าความหวังดีแล้วก็พูดจาตรงเตือนเขาโดยสำนวนที่เราอาจจะไม่ได้คิดหรือเราคิดว่าเราพูดดีแต่เขาอาจจะเข้าใจอย่างหนึ่งตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคุณเองเนี่ยด้วยความที่เป็นคนจริงใจกับคนอื่นมากเนี่ยนะคุณเองต้องระมัดระวังนะฮะจะมีคนมาชักชวนไม่ว่าจะเป็นชวนไปลงทุนหรือแม้แต่โสดอยู่นี่มีโอกาสที่จะมีคนแบบเหมือนมาหลอกให้เรารักนะแล้วช่วงนี้เราเองเนี่ยปกติหูหนักนะฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรมาแต่ช่วงนี้จะเชื่อคนง่ายฮะระมัดระวังจะถูกหลอกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับหกราศีนี้เป็นคนที่หลักฐานมั่นคงแน่นอนชีวิตเรียกได้ว่าบั้นปลายไม่ลำบากสามารถเอาตัวรอดได้แน่นอนตำแหน่งงานก็มั่นคงด้วยการเงินครับคุณเองต้องบอกว่า หาเงินมาเหนื่อยค่อนข้างจะเงินเข้าเร็วออกเร็วแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับดวงชะตานี้ไม่ตกอับถึงขั้นไม่มีจะกินนะครับเอาตัวรอดได้ตลอดเวลาแน่นอนหามาได้โดยสุจริตคู่ครองนะครับถ้าอยากจะหาแนะนำว่าอายุมากกว่าหรือว่ามีลักษณะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันตรงนี้จะดีมากบุตรบริวารช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าบุตรหลานเชื่อฟังดีมีโอกาสได้บุตรหลานบริวารอยากมีลูกช่วงนี้มีเกณฑ์อยากมีหลานนะฮะมีโอกาสด้วยเช่นเดียวกันแต่ปัญหาอุปสรรคของคุณเนี่ยคือคุณเป็นคนชอบใช้จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือยนะบางทีเนี่ย F บ่อยนะ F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  อะไรทั้งๆนี่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะค่อนข้างจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยอย่างไรก็ตามครับช่วงนี้การเงินฮะพอมีพอใช้นะฮะมีเงินเข้ามาเงินที่รอคอยอยู่ตอนนี้ที่คิดอยู่มีโอกาสจะได้เงินเรียกได้ว่าเงินมีเข้ามาแต่ก็ระมัดระวังนะเราเป็นคนฟุ่มเฟือยนะเก็บเงินไม่อยู่นะคุณเองต้องขยันตั้งใจให้มากครับเพราะดวงชะตาของคุณนั้นจำไว้เลยครับทำอะไรคุณทำสำเร็จแน่นอนคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับทำอะไรสำเร็จแต่ครับขอแต่นิดนึงคือแต่ของผมเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีความตั้งใจดีทำอะไรก็ดีครับเพียงแต่ครับเวลาใครก็ตามมาตำหนิติเตียนให้คุณหมดกำลังใจนิดหน่อยเนี่ยโอ้กลายไปทิ้งเลยไม่เอานะฮะเพราะนั้นต้องสู้สุดใจขาดดิ้นยิ่งดูถูกหรือว่ายิ่งไม่ให้กำลังใจกันต้องยิ่งสู้นะครับอย่าไปหนีคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภด้วยซึ่งเลขมงคลอยู่ในช่วงท้ายคลิปตรงนี้ระมัดระวังคำพูดอย่าไปข้องเกี่ยวกับกรณีพิพาทอะไรของใครอย่าไปคอมเมนต์นะครับอย่าไปพูดถึงใครลับหลังมีโอกาสจะถูกเขาไปฟ้องร้องได้ระมัดระวังด้วยจะมีคนอื่นนั้นมาให้ร้ายเรื่องเงินเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องอะไรพวกนี้ระมัดระวังหน่อยก็จะดีนะครับคนใกล้ชิดจะสร้างปัญหาให้คุณในช่วงนี้อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินเรื่องทองอย่าไว้ใจใครเวลาไปพูดอะไรยังไงคิดว่าเขาจะเก็บความลับอยู่นะฮะเขานั่นแหละเอาเราไปพูดต่อเสียหายมานักต่อนักแล้วระมัดระวังด้วยนะครับการงานที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะเก๊กซิมซึมเศร้าหรือว่ารู้สึกว่าถูกคนอื่นกลั่นแกล้งนะครับถูกคนอื่นเลือกขาเก้าอี้รอดพ้นไปได้ไม่มีปัญหาครับมีโอกาสได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของบ้านอสังหานะครับมีปัญหาครอบครัวให้ความช่วยเหลือได้ดีแต่ขอให้คุณออกปากนะครับคุณเป็นคนปากแข็งเพราะนั้นคนอื่นเขาไม่รู้คุณต้องการอะไรต้องการอะไรสื่อไปเลยครับตอนนี้มีคนช่วยเหลือคุณแน่นอนเลยนะครับโดยเฉพาะมีบริวงบริวารเนี่ยหมั่นใช้หมั่นแบบหมั่นตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับคนไม่เด็ดขาดเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้ตรงนี้ต้องจำเอาไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับนี่คือดวงชะตาที่เกิดราศีเมษพฤษภสิงห์ตุลพิจิกและก็มีนะครับเลขมงคลของท่านในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับสองงวดนะต้องตามนะสามเก้ากับศูนย์สี่ครับสลับกับกันนะฮะสาม เก้า สามศูนย์ สามสี่ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์ สี่ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม นำโชคให้กับท่านอย่างแน่นอนครับกำไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่ หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ